มันทำไม่สุดอ่ะมันไม่ถึงใจเราอ่ะ
เอาง่ายเกินไป สวัสดีครับ แล้วกันนี้ก็เป็น อี พี ที่สามสำหรับหนังจบคนไม่จบ
อันนี้คืออันนี้คือหนังเหรออันนี้น่าจะเรียกมันเป็นซีรีส์
เรื่องนี้ ก็คือซีรีส์แหละแต่ว่ามันเป็นที่พูดถึงมันก็คืออ่ะรวมๆก็คือหนังอะหนังสั้นหลายๆตอนก็คือซีรีส์ Squid Game
อืม
ชื่อไทยคือ
เกมปลาหมึก
อะไรใช่เหรอ
ไม่รู้ไม่ได้เราเราไม่ได้ดูนะ
คือ Squid Game ก็คือมันเป็นเรื่องของคนกลุ่มหนึ่งที่ถูกคัดเลือกให้ไปเล่นเกมทั้งหมดหก
อืม
เกมเพื่อที่จะได้รับเงินรางวัลก็คือเหมือนคล้ายๆ
อืม
สิบสาม เกมสยองอย่างนั้นนะแต่อันนี้คือเป็นคนแบบ
อืม
เออคนกลุ่มหนึ่งในสังคมพูดง่ายๆคือไม่รู้จะแบบไปทางไหนละชีวิตอ่ะก็เลยต้องมาเล่นเกมพวกเนี้ยแต่ละเกมก็คืออ่ะใครแพ้ก็ตาย
อืมอืม รู้สึกยังไงหรออืม
บ่นอะไรไหมอยากจะบ่นอะไรไหม
คือส่วนตัวเป็นคนที่แบบ feel หนังเกาหลีคือซีรีส์เกาหลีหรือว่าหนังเกาหลีหรืออะไรก็แล้วแต่ที่เป็นของเกาหลีอะเราเราเรารู้อยู่แล้วว่าแบบ คือเดี๋ยวจะดราม่าแต่เรารู้สึกว่าใจเรานะเรารู้สึกว่าเราชอบดูหนังแบบซีรีส์ฝรั่งมากกว่า
อืม อ
เออคือเราจะเป็นสายนั้น
ืม อืม
แล้วเรารู้ว่าสไตล์มันว่าเกาหลีอะบางทีมันทำไม่สุดอะมันไม่ถึงใจเราอะ
อืม
จากคนที่ปกติดูแต่ซีรีส์ฝรั่งอะถ้าจะพูดในฐานะที่คนที่ไม่เคยดูแต่ดูแต่ตามแค่เป็นคลิปสั้นๆที่เขามาตัดให้ดูอะก็ก็สนุกนะ
อืม นะคือที่อยากจะบ่นนะ รู้สึกว่าแม่งแบบมันมันเดาง่ายเกินไปอะ
อืม
เนื้อเรื่องคืออย่างอ่ะคือตอนแรกก็โอเคปูมาดีนะแต่ละตัวละครต้องเจออย่างนั้นงี้แต่พอมาถึงณที่ที่แห่งนั้นแล้วอะ พอเห็นตัวเลขปรากฏตัวละครปรากฏ คือกูรู้เลยว่าไอ้เฮียนี่เป็นมันต้องเป็นอะไรยังไงอะอย่างไอ้ไอ้ลุงเนี่ยไอ้เบอร์หนึ่งเนี่ยกูรู้เลยว่ามันต้องแบบเป็นอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วมันก็คืออย่างนั้นจริงๆเว้ยแล้วไอ้ไอ้ตัว ตัวเอกอะก็คือรู้เลยว่าอะมึงเหลือใครอะดูจะรู้แล้วใครจะรอดใครจะเหลือใครจะไม่อยู่และพอ
ใช่
ที่มันเป็นคนอินเดียนะ เราก็รู้แล้วแหละว่ามัน เป็นยังไงอะ
อืมมันคือแล้วคือตอนจบมันไม่ได้มีความแบบหักมุมอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
เออแต่แต่ถามว่าระหว่างเกมแต่ละเกมสนุก
ก็สนุกอ่ะ เออ
แต่ละเกมเธอสนุกสนุกตั้งแต่แรกอะการแต่ละหนึ่งสองสามสี่ห้าจนไปหกอะแต่บางมันก็มีบางอย่างที่ ก็คือพอจะเดาออกแหละว่าระหว่างอันนั้นอะมันจะต้องอะไรเพื่อที่จะอย่างอะจับจับคู่กัน แล้วต่อไปจะต้องเป็นยังไงทำไมต้องให้จับคู่มันคือมันเดาได้ว่าคือหนังมึงจะทำอะไรกับความรู้สึกคนดูอะคือมันมันเดาง่ายมันเดาง่ายเกินไป
อืมมันเดาได้ ส่วนตัวคิดว่าเป็นเพราะมันเป็นหนังซีรีส์เกาหลีไหมหรือว่าไม่เกี่ยวหรอก
ไม่รู้ ไม่เคยดูซีรีส์เกาหลีอ่ะตอนแรกไม่คิดจะดูเรื่องเรื่องเนี้ยแต่เห็นมันขึ้นมาใน Netflix อะมันเป็นแบบ เออเขาเรียกอะไร top hit ในไทยอะกูก็ดูก็ดูก็ได้วะดูมันก็
อืม ก็ก็ก็ไม่เสียเวลาก็คือดูต่อเลือกที่จะดูต่อจนจบเพราะว่าสนุกน่าติดตาม
ไม่สนุก เออดูสนุก ใช่ เพียงแค่ว่ามันเดาง่าย
เออ
แค่นั้นเองเลย แล้วมีข้อคิดอะไรพวกเนี้ยมันก็โอเคนะสำหรับคนที่อาจจะชอบในเรื่องของมีข้อคิดโน้นนี่นั่นอะไรเงี้ย อืม
อืม
สั้นๆอันเนี้ยไม่ค่อยมีอะไรมากแต่ก็
ให้เท่าไหร่ถ้างั้น
นี่ก็ให้ไม่ได้ใช่ไหมเพราะไม่ได้ดูจบ
ไม่ได้ดู
เรา ให้ หกทับสิบ ไม่รู้น้อยไปหรือเปล่านะ
อืม
แต่คือ โอเคแหละ มันก็คือซีรีส์ ก็เข้าใจว่ามันก็โดยคุณภาพอะไรเงี้ย แต่ อืม ถ้าถามเรานะ ถ้าให้เทียบนะ ไม่รู้มันจะเทียบกันได้ไหม เทียบพวกซอ พวกเนี้ย แล้วมันจะมีไอ้เรื่องที่เป็นห้องนึกออกปะ จำชื่อเรื่องไม่ได้อะ ที่มันเป็นห้องแล้วเปลี่ยนไปเรื่อยๆ
ทำไม
ที่แบบเป็นอุณหภูมิร้อนอุณหภูมิ อันนั้นคือแม่งมันกว่า
อ๋อ
มันลุ้นกว่าแต่ละฉเออ
ของฝรั่ง
มันแต่ละอันมันแต่ละเกมมันคือแบบ ไอสัตว์ แม่งแบบมันลุ้นอะ มันแบบมันบีบหัวใจกว่าไง
อันนี้คือมันเดาได้ยังไงมันเดาว่า
มันก็พอ
เกมต่อไปจะเป็นเกมอะไรหรอหรือว่าไง
ไม่เกมต่อไปเดาไม่ได้เว้ย แต่พอพอเออจะเกิดอะไรขึ้น
แต่ว่าเดาว่าจะจบยังไงอย่างเงี้ยหรอ เออ
ถ้าพอสมมติอะอย่างมีช็อตหนึ่งที่จะต้อง ข้ามไปสู่อีกที่หนึ่งแบบเนี้ย ก็พอจะรู้แล้วว่า อืม มันจะต้องมีไอ้คนนี้ แล้วไอ้คนนี้จะต้องเกิดอันนี้อะไรเงี้ย คือมันมันเดาง่ายไปหน่อย อืม มันเดาง่ายไปหน่อย
อืม
แล้วจบก็ อืม ก็ ก็ไม่ไม่คือจบแบบ
ประทับใจไหม
ก็รู้อยู่แล้วว่าน่าจะต้องเป็นแบบเนี้ย มึงก็จะต้อง
แล้วที่มันจะมีอีกไหม
มันก็ต้องมีแหละ
เหรอ
น่าจะมีนะเพราะ
จบยังไงจบแบบไปต่อได้อีก
คือไปต่อนะ คือเกมอ่ะ มัน มันนั่นก็ปูให้อยู่แล้วแหละว่าเกมมันมีมา อยู่ เขาเรียกอะไรนะ มาตั้งแต่หลายๆปีมาแล้วอะไรเงี้ย แต่ตอนแรกอะคิดผิดเหมือนกันว่า นึกว่าตอนจบอะ คือพระเอกอะมันจะเดินทางไปอีกประเทศนึง กูก็นึกว่ามันจะไปแข่งของประเทศถัดไปอะไรเงี้ย คือแบบแตกออกไปเป็นแบบ
ทั้งโลก
ไปเออ ไปประเทศนู้นประเทศนี้อะไรเงี้ย นึกว่าแม่งจะเป็นแบบทัวร์นาเมนต์อะไรเงี้ย
แบบ Hunger Game แบบ
เออแต่สรุปสุดท้ายมันก็
แข่งระหว่างเมืองอะไรอย่างเงี้ย
เป็น อยู่ในที่เดิม กลับมาเริ่มต้นใหม่ในที่เดิม อืม
อ๋อ
ประมาณนี้
กลับมาเกาหลีเหมือนเดิม
ใช่
เริ่มต้นเกมใหม่
ไม่รู้ มันยังไม่เริ่ม
ยังไม่บอก
แต่คิดว่ามันจะกำลังจะเริ่มไง คือมันกำลังจะเริ่ม นั่นแหละ
โอเค
ประมาณนี้ สำหรับ Squid Game อืม
คอมเมนต์มาได้นะทุกคนถ้าใครที่ดูแล้วแล้วรู้สึกยังไงแล้วก็สำหรับคนที่ไม่ดูอ่ะทำไมถึงไม่ดูอ่ะมีความมีเหตุผลเหมือนกันไหมอะไรเงี้ยก็แชร์มาได้นะคะ
อืม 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 ก่อนถ้ากูเป็นไอ้พระเอกกูจะไม่ทำ แบบนั้นอะ แบบมันอะ
ตอนจบเหรอ
<laughs> ตอนตอนหลังอะกูจะไม่ทำแบบมันอะ ตั้งแต่ได้ reward รางวัลมากูจะไม่ทำแบบมันแน่ๆ คือมันไม่รู้ว่ะ มัน เลอะเทอะ ประมาณนี้ แค่นี้นะจ๊ะ อี พี ถัดไป พักก่อนไหม หลาย อี พี ติดแล้ว เดี๋ยวค่อยมาว่ากัน Black Widow ยังไม่ได้ดู แต่คิดว่าจะดูในเรื่องถัดไป
โอเค
สวัสดีครับวันนี้
บ๊ายบาย